กลับมาแกะกล่องตัว สายชาร์จนะครับ 4 in 1 นะครับ ก็คือ 4 in 1 หรือว่า 4 in 1 นะครับ เป็นกล่องตัว ZTEC นะครับตัวนี้ นะครับกล่อง ZTEC หรือว่าอะไรคนอาจจะเรียก ZTEC ก็ได้นะครับ นี่ครับเป็นตัวลักษณะ หัวที่มีตัวแปลงในตัวนะครับ ก็คือ Type A Type C แล้วก็ Type C Lightning นะครับ ก็สามารถชาร์จได้หลายอุปกรณ์นะครับ เลือกตามอุปกรณ์ที่เราใช้งานนะครับ รหัสตัวนี้นะครับ ZMC 21นะครับ รองรับการ ส่งผ่าน Data 480 นั่นคือ per sec นะครับ การใช้งานทั่วไปก็ถือโอเคอยู่นะครับ ก็รองรับ PD Charge นะครับ ตัว Quick Charge นะครับ สูงสุด ตามสเปคข้างกล่องนะครับ 240 วัตต์ USB นะครับ แล้วก็เน็ตตัวนี้ ก็ตัว ด้านหลังนะครับ ก็มีสเปคตามนี้นะครับ ความยาว 120 เซนติเมตรหรือว่า1เมตร20เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในนะครับ ในแพ็กเกจก็จะมี ตัวสายนะครับ นะครับ หน้ากากนี้เลยนะครับ วัสดุโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ดึงก็ ล็อกได้นะครับ หากเราต้องการเปลี่ยน ตัวอะแดปเตอร์เราอาจเป็นตัว Type C นะครับก็หัวชาร์จเป็น อุปกรณ์เป็น Lightning อย่างเช่น iPhone นะครับรุ่นเก่าๆหรือว่าเป็น Type C รุ่นใหม่ Type C to Type C ก็ได้นะครับ Type C to Lightning นะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัว USB to Lightning นะครับหรือว่า USB A to Type C นะครับ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นสายถักนะครับ มีตัวสายรัด มาให้นะครับ ความยาวก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ กับเดี๋ยวเราชาร์จตัว Samsung Galaxy A 56 5G นะครับ โดยใช้ตัว USB A นะครับ แล้วก็ Type C นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูว่าขึ้นตัวการชาร์จด่วนพิเศษ 2.0 หรือเปล่านะครับ ตัว USB A นะครับ ขึ้นชาร์จปกตินะครับ เดี๋ยวลองมาให้ดูนะครับ ขึ้นชาร์จด่วนนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลอง USB-C ดูนะครับ ครับสำหรับตัว USB-C ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ 2.0 นะครับตัวนี้ สำหรับตัว USB-C นะครับจะลองให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์ชาร์จหรือว่าหัวชาร์จของเพื่อนด้วยนะครับ ทีนี้ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษนะครับ แล้วก็หากเราใช้อะแดปเตอร์หรือว่าช่องพอร์ตชาร์จที่กำลังไฟ สูงนะครับก็ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ 2.0 นะครับนี่ครับ ขึ้นอยู่กับอะแดปเตอร์หรือว่าแรงจ่ายไฟของเราด้วยนะครับ หรือเพื่อนต้องการชาร์จตัว Xiaomi 15T Pro ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองชาร์จดูนะครับผ่าน USB-C to USB-C นะครับ ก็ขึ้นชาร์จ max สูงสุดที่เครื่องรองรับ 90 วัตต์นะครับ ขึ้นสูงสุดนะครับ ตัว USB C to C นะครับที่เราใช้งานนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองชาร์จตัว iQOO C10 5G นะครับลองดูนะครับ ผ่านพอร์ต C to C นะครับ C to C นะครับตัวนี้ ก็กำลังชาร์จขึ้นชาร์จปกตินะครับ ขึ้น flash charge นะครับนี่ครับ สับ iQOO C10 5G นะครับขึ้นตัว flash charge นะครับ ตัวนี้ Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับ เราลอง C to C นะครับ น่าจะขึ้นตัวชาร์จด่วนพิเศษ 2.0 นะครับ ขึ้นชาร์จด่วนพิเศษ 2.0 นะครับ Samsung Galaxy A 56 5G แล้วก็ตัว S24 Ultra นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชาร์จตัว iPhone Air ดูนะครับเผื่อบางคนกำลังต้องการใช้งานกับ iPhone Air นะครับ C to C นะครับ ก็จะได้ปกตินะครับไม่มีปัญหาในการชาร์จแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ชาร์จได้ปกตินะครับ ครับสำหรับใครที่ใช้ Infinix GT 30 Pro นะครับ ก็จะได้ปกติเช่นเดียวกันนะครับ อากาศของโปรโตคอลที่ขึ้นชาร์จนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเดี๋ยวลองมาให้ดูครั้งนะครับสำหรับตัวการชาร์จของ Infinix GT 30 Pro นะครับ ก็ขึ้นตัวการชาร์จ กำลังชาร์จปกตินะครับ ก็ชาร์จได้หลายอุปกรณ์ แต่ชาร์จได้ครั้งละอุปกรณ์นะครับสลับกันไปนะครับ สำหรับตัว Lightning นะครับอย่างเช่นตัว AirPods นะครับก็จะได้ปกตินะครับ นะครับก็จะกับพอร์ตชาร์จแล้วก็อะแดปเตอร์ที่เพื่อนใช้ด้วยนะครับ ก็ชาร์จเข้าปกตินะครับ ก็ทุกพอร์ตจะได้โอเคดีนะครับ